สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮันกุกบุกทะเลนะคะ วันนี้มาตามวันนี้มาตาม <laughs> วันนี้มาธีมสระว่ายน้ำค่ะ แต่เราจะไม่ได้มาพูดศัพท์เกี่ยวกับสระว่ายน้ำนะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดคำอุทานที่เรียกว่าเจอกันบ่อยๆ อีกแล้วนะคะ เจอบ่อยทุกคลิปเลยนะคะ คือคำว่า 깜짝이야
깜짝이야.
คำนี้อ่านว่า 깜짝이야
깜짝이야.
นะคะ ในภาษาเกาหลีค่ะ แปลว่าตกใจนะคะ มันมักจะเป็นคำอุทานนะคะ ที่เรียกได้ว่าคนเกาหลีมักจะใช้คำค่ะ เหมือนเวลาเราโดนนะเดินไปค่ะ เพื่อนนะคะ แอบเรานะคะแล้วก็แร่ใส่นะคะแล้วก็อู้ 깜짝이야 อย่างนี้นะคะ ในภาษาเกาหลีค่ะ ก็เปรียบเสมือนในภาษาไทยค่ะ อุ้ยตกใจ อุ้ยแม่หล่นนะคะ ในภาษาเกาหลีนะคะ คือ 깜짝이야 นะคะสำหรับวันนี้รายการฮันกุกบุกทะเลนะคะ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ